ไทยนี้ดีเป็นพี่เป็นน้องเมืองไทยเมืองทองเป็นของคนไทยคนไทยเข้มแข็งร่วมแรงร่วมใจรักชาติยิ่งใหญ่ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสีทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชาสีแดงคือชาติสีขาวศาสนาน้ำเงินงามตาพระมหากษัตริย์ไทยเรารักเพื่อนบ้านไม่รานรกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้นช่วยกันดูแลจบแล้ว